เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทุนข้ามชาติแห่ลงทุนไทยกว่า 40,000 ล้าน รับมาตรการกระตุ้นรถยนต์ไฟฟ้า EV เริ่มเห็นภาพเศรษฐกิจประเทศไทยกำลังฟื้นตัว เมื่อกลุ่มทุนจากต่างประเทศต่างควักเงินก้อนโต ใช้ไทยเป็นฐานการผลิตจำหน่ายและส่งออก หลังจากรัฐบาลได้ออกมาตรการการกระตุ้นหลายๆ อย่าง ไล่เลียงตั้งแต่มาตรการกระตุ้นรถไฟฟ้า EV สนับสนุนให้กลุ่มทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุน ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้ไทยนั้นเป็นฮับในการส่งออก รวมไปถึงมาตรการส่งเสริม อุตสาหกรรม การท่องเที่ยวและบริการ โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกหรือ EEC ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI สนับสนุนการลงทุนจัดตั้งโรงงานผลิต EV ในประเทศ มาตรการดังกล่าวนั้นจึงเป็นผลให้กลุ่มทุนต่างชาติทยอยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างคึกคัก โดยเฉพาะกลุ่มทุนจากประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน พาเหรด กว้านซื้อที่ดินลงทุนผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายและส่งออกอีกด้วย จากการตรวจสอบของฐานเศรษฐกิจปรากฏว่ากลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนกว่า 40,000 ล้าน เมื่อเร็วๆนี้บริษัทฉางอันออโต้เซาท์อีสต์ asia จำกัดได้ปิดดีลซื้อขายที่ดิน จากบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน หรือ WHA จำนวน 250 ไร่ เป้าหมายเพื่อตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ด้วยมูลค่าการลงทุนเฟสแรก 8,862 ล้านบาท กำลังการผลิต 100,000 คันต่อปี เฟสที่ 2 คาดการณ์ว่า 200,000 คันต่อปี และขยายพื้นที่อีก 300 ไร่ เพื่อตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา ทั้งประเภท BEV PHEV REEV สำหรับจำหน่ายในไทยและส่งออกสู่ภูมิภาคอาเซียน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ และแอฟริกาใต้ SMOGO ทุ่ม 10,000 ล้าน ลงทุนผลิตมอเตอร์ไซค์ EV ขณะที่บริษัท SMOGO Holding Corporation ภายใต้ชื่อ SMOGO ผู้ประกอบการธุรกิจผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ และอุปกรณ์การผลิตอัจฉริยะในยานยนต์พาหนะพลังงานไฟฟ้า ชั้นนำจากประเทศจีน เริ่มทำการตลาดในพื้นที่ 3 จังหวัด EEC คือชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราเป็นโครงการนำร่องในช่วงแรก ถัดจากนั้นขยายการจัดจำหน่ายไปยังประเทศอื่นๆ โดยคาดว่าทาง SMOGO จะมีกำลังการผลิตมอเตอร์ไซค์ EV ได้ประมาณ 150,000 คันต่อปี และคาดว่าจะเกิดการลงทุนโครงการเกี่ยวเนื่องทั้งหมดในกรอบวงเงินรวมสูงถึง 10,000 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 5 ปี วงเล็บ ช่วงปี 2566 ถึง 2571 เลแบนทุ่ม 1.6 หมื่นล้าน เลแบนแบรนด์แว่นกันแดดในตำนานสุดคลาสสิกได้ประกาศแผนการลงทุนในประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งใหม่ เพื่อกระตุ้นให้เกิดแรงขับเคลื่อนในตลาด asia โดยได้ทุ่มเงินลงทุนถึง 16,000 ล้านบาท เพื่อก่อสร้างโรงงานผลิตเลนส์สายตา กรอบแว่นตา และแว่นกันแดดในจังหวัดระยองของไทย โดยโรงงานแห่งนี้มีพื้นที่ 220,000 ตารางเมตร และมีกำลังการผลิตสูงสุดที่ 50,000 ชิ้นต่อวัน ต่อมาจะเป็น BYD ทุ่มเงิน 17,891 ล้านบาท BYD ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายที่ดินขนาด 600 ไร่ กับบริษัท WHA Industrial Development จำกัดมหาชนในเครือ WHA Group ซึ่งถือเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ปีของ WHA โดย BYD นั้นจะลงทุนก่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์นั่งไฟฟ้าพวงมาลัยขวาที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีมูลค่าสูงสุดถึง 17,891 ล้านบาท ในนิคมอุตสาหกรรม WHA ระยอง 36 คาดว่าจะเริ่มผลิตได้ภายในปี 2567 ด้วยกำลังการผลิต 150,000 คันต่อปี เพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ในกลุ่มอาเซียนและยุโรป ความคืบหน้าเศรษฐาทวีสินถกบิ๊กโตโยต้าพร้อมหนุนไทยศูนย์กลาง EV คู่รถใช้น้ำมัน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายมาซาฮิโกะ มาเอดะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารภูมิภาค asia บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ประเทศญี่ปุ่น และนายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้บริหารเยี่ยมคารวะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยสาระสำคัญว่า นายกรัฐมนตรียินดีที่ได้พบกับคณะผู้บริหารจากบริษัทโตโยต้า ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลตระหนักดีถึงความสำคัญของบริษัทยานยนต์ญี่ปุ่น ห่วงโซ่อุปทานของไทย ซึ่งไม่ใช่เพียงบริษัทโตโยต้าเพียงเท่านั้น แต่รวมไปถึงทุกบริษัทยานยนต์ญี่ปุ่น ทั้งนี้ด้วยบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป รัฐบาลจึงได้เตรียมความพร้อม ทั้งการเชิญชวนการลงทุนต่างๆ การหาแนวทางและมาตรการที่เหมาะสม เพื่อรองรับความต้องการของผู้ประกอบการ โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าจะมีการหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นร่วมกันในอนาคตให้ครอบคลุม ทั้งปัจจัยภายในคือการปรับปรุงโครงสร้าง และปัจจัยภายนอกคือการเพิ่มมาตรการหรือแรงจูงใจร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการที่เดินทางมาเยือนประเทศญี่ปุ่น ด้านของบริษัทโตโยต้ากล่าวว่า บริษัทเห็นศักยภาพทางเศรษฐกิจและการพัฒนาด้านของอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ในประเทศไทยที่มีความแข็งแกร่ง โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์กระบะและอีโคคาร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งไทยมีความสามารถในการแข่งขันระดับโลก ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยจึงกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและการส่งออกไปทั่วโลก โดยยืนยันว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV อันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน ควบคู่การบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน รวมไปถึงแนวทางการผลิตยานยนต์ทั้งประเภทรถยนต์สันดาปหรือ ICE ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือ HEV PHEV BEV และ FCEV เพื่อรักษาห่วงโซ่อุปทานและภาคการส่งออกอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย นายชัยกล่าวว่า ทั้งสองฝ่ายนั้นได้หารือร่วมกันในประเด็นในด้านของนโยบายและมาตรการยานยนต์ของไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายด้านของ EVS พลังงานสะอาด สนับสนุนให้บริษัทต่างๆ ให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดมากขึ้น ซึ่งเชื่อมั่นว่า จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ และมุ่งเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า อันดับหนึ่งในอาเซียน ด้านของบริษัทโตโยต้าเห็นพ้องที่จะสนับสนุนนโยบายของไทย โดยขอให้มีการสนับสนุนระยะยาวผ่านสิทธิประโยชน์ทางภาษีและเงินอุดหนุน เพื่อรับประกันการผลิตและการขายรถยนต์ทั้งการขายในประเทศและการส่งออก รวมไปถึง เสนอแนะให้รัฐบาลมีมาตรการที่ครอบคลุมถึงการรองรับยานพาหนะที่หมดอายุการใช้งานหรือ ELV ซึ่งจะมีผลต่อการฟื้นฟูห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดตามนโยบายพลังงานสะอาดของไทยอีกด้วย โดยนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจประเด็นดังกล่าว ซึ่งจะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หารือร่วมกันเพื่อหามาตรการที่เหมาะสมร่วมกันในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีย้ำว่า รัฐบาลจะสนับสนุนการลงทุนและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการสร้างผลประโยชน์ที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งร่วมกันได้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เพื่อประโยชน์ร่วมกันต่อไป